สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
แล้วคุณช่อเนี่ยถามจริงๆเหอะ ก็เป็นปากเสียงให้ประชาชนมาตลอดเวลา ผิดจริยธรรมเนี่ย มันดูกันตรงไหนอ่ะ อย่างเช่นสว ที่ว่าสว ที่วัดบางคลาน อย่างนั้นไม่เรียกผิดจริยธรรม เพราะว่าเขาจะมีโหวตว่าถูกจริยธรรมหมดเลย เฮ้ย มาตรฐานจริงๆคืออยู่ไหนวะ วันนี้ครับเพื่อนๆ ก็ได้ฟังนะครับ ของเรื่องคุณช่อนะครับ โดนตัดสิทธิ์นะครับผม ด้วยเหตุผลคือผิดจริยธรรมร้ายแรง มันเริ่มเริ่มมาจากของตัวพี่ศรีนะครับผม ไปร้องตั้งแต่เมื่อปีหกสองนะครับผม แล้วคราวนี้ว่าเนี่ยเขาโพสต์ลงโซเชียล มีการคาบเกี่ยวว่าเหมือนจะดูหมิ่นหรือดูอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาถึงปีหกห้าก็ปปชเนี่ยเขาก็ทำการส่งเรื่องฟ้อง แล้วก็เพิ่งมีตัดสินวันนี้ ซึ่งตรงๆนะครับ ผมมองว่าการที่ว่าเขาจะโพสต์หรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเขาผิดจริง ในการในจริยธรรมเนี่ย มันกว้างมาก มันกว้างจนแบบ โอ้โห ครอบจักรวาล ไม่มีประเทศไหนที่ใช้สิทธิ์นี้ในการทำ ถ้า ถ้านักการเมืองผิดจริง ก็สั่งปรับหรือติดคุกสิครับ นั่นคือสิ่งที่แฟร์เขา ไม่ใช่ตัดสิทธิ์เขาตลอดไป ในเมื่อเขาอะสามารถแก้ตัวอะไรได้อะ ในเมื่อว่าเขาไม่สามารถทำอะไรผิด หรือแม้กระทั่งในการตัดสิทธิ์เนี่ย อย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง และอย่างหนึ่งผมขอบอกนะครับ มันจะกลัวอะไรวะกับผู้หญิงเก่งแค่คนเดียว แล้วคุณช่อเนี่ยถามจริงๆเหอะ ก็เป็นปากเสียงให้ประชาชนมาตลอดเวลา ผิดจริยธรรมเนี่ย มันดูกันตรงไหนอะ อย่างเช่นสว ที่ว่าสว ที่วัดบางคลาน อย่างนั้นไม่เรียกผิดจริยธรรม เพราะว่าเขาจะมีโหวตว่าถูกจริยธรรมหมดเลย เฮ้ย มาตรฐานจริงๆคืออยู่ไหนวะ มองตรงแม่งไม่แฟร์เลย บอกได้เลยนะครับ การโดนเอาเปรียบเนี้ยมันอยู่ที่ระบบ ระบบเราอ่ะแม่งไม่ดี เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเลือกก้าวไกลมา บอกตรงนะครับ ถึงแม้ก้าวไกลไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง เราก็เลือกให้เขามาแก้ระบบ เพราะเขาคิดว่าเป็นคนที่แก้ระบบได้ เป็นพรรคเดียวเลย นั่นคือสิ่งที่เราคิด นั่นสิ่งที่เราจำ บอกได้เลยนะครับ ยิ่งคุณทำอย่างนี้นะครับ บอกได้ระบบเนี้ยแม่งก็ต้องเสื่อมสลายแน่นอน และเราจะไม่ยอม เราจะทำให้พรรคที่เป็นของประชาชนพรรคก้าวไกลเนี่ย ขึ้นอันดับหนึ่ง กวาดที่นั่งแม่หมด แก้มันให้หมด ใครที่อยู่ทั้งหมด หรือว่าใครที่เห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย แม่งต้องเจ็บช้ำ ด้วยน้ำมือคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรา บอกได้เลยนะ ไม่ยุติธรรมกับก้าวไกลเลย วันนี้ครับเพื่อนๆ ก็ได้ฟังนะครับ ของเรื่องคุณช่อนะครับ โดนตัดสิทธิ์นะครับผม ด้วยเหตุผลคือผิดจริยธรรมร้ายแรง มันเริ่มเริ่มมาจากของตัวพี่ศรีนะครับผม ไปร้องตั้งแต่เมื่อปีหกสองนะครับผม แล้วคราวนี้ว่าเนี่ยเขาโพสต์ลงโซเชียล มีการคาบเกี่ยวว่าเหมือนจะดูหมิ่นหรือดูอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาถึงปีหกห้าก็ปปชเนี่ยเขาก็ทำการส่งเรื่องฟ้อง แล้วก็เพิ่งมีตัดสินวันนี้ ซึ่งตรงๆนะครับ ผมมองว่าการที่ว่าเขาจะโพสต์หรืออะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเขาผิดจริง ในการในจริยธรรมเนี่ย มันกว้างมาก มันกว้างจนแบบ โอ้โห ครอบจักรวาล ไม่มีประเทศไหนที่ใช้สิทธิ์นี้ในการทำ ถ้าถ้านักการเมืองผิดจริง ก็สั่งปรับหรือติดคุกสิครับ นั่นคือสิ่งที่แฟร์เขา ไม่ใช่ตัดสิทธิ์เขาตลอดไป ในเมื่อเขาอะสามารถแก้ตัวอะไรได้อะในเมื่อว่าเขาไม่สามารถทำอะไรผิด หรือแม้กระทั่งในการตัดสิทธิ์เนี่ย อย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้อง และอย่างหนึ่งผมขอบอกนะครับ มันจะกลัวอะไรวะกับผู้หญิงเก่งแค่คนเดียว แล้วคุณช่อเนี่ยถามจริงๆเหอะ ก็เป็นปากเสียงให้ประชาชนมาตลอดเวลา ผิดจริยธรรมเนี่ย มันดูกันตรงไหนอะ อย่างเช่นสว ที่ว่าสว ที่วัดบางคลาน อย่างนั้นไม่เรียกผิดจริยธรรม เพราะว่าเขาจะมีโหวตว่าถูกจริยธรรมหมดเลย เฮ้ย มาตรฐานจริงๆคืออยู่ไหนวะ มองตรงแม่งไม่แฟร์เลย บอกได้เลยนะครับ การโดนเอาเปรียบเนี้ยมันอยู่ที่ระบบ ระบบเราอ่ะแม่งไม่ดี เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเลือกก้าวไกลมา บอกตรงนะครับ ถึงแม้ก้าวไกลไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง เราก็เลือกให้เขามาแก้ระบบ เพราะเขาคิดว่าเป็นคนที่แก้ระบบได้ เป็นพรรคเดียวเลย นั่นคือสิ่งที่เราคิด นั่นสิ่งที่เราจำ บอกได้เลยนะครับ ยิ่งคุณทำอย่างนี้นะครับ บอกเลยระบบเนี้ยแม่งก็ต้องเสื่อมสลายแน่นอน และเราจะไม่ยอม เราจะทำให้พรรคที่เป็นของประชาชนพรรคก้าวไกลเนี่ย ขึ้นอันดับหนึ่ง กวาดที่นั่งแม่หมด แก้มันให้หมด ใครที่อยู่ทั้งหมด หรือว่าใครที่เห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย แม่งต้องเจ็บช้ำ ด้วยน้ำมือคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรา บอกได้เลยนะ ไม่ยุติธรรมกับก้าวไกลเลย
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ